สวัสดีจ้าเจอกับสาวบ้านป่าพากินสอนย่ามาแล้วนะคะพี่น้องขาวันนี้สอนย่าพามากินหลนค่ะ หลนค่ะพี่น้องขา หลนค่ะ หลนน้ำพริกโบราณแล้วก็ ผัด เอ่อกระชาย ไอ้ต้นกระชายเนาะเรียกต้นกระชายแล้ว กับไข่นะคะพี่น้องขาและมีบักลินฟ้าด้วยพี่น้องขานี่ ลิ้นฟ้าลวกสอนย่าอยากกินลิ้นฟ้าลวกและมีบัวแดงนะคะนี่ก็ต้นกระชายนี่ที่สัญญาผัดเนี่ยเนี่ยต้นกระชายนี่ค่ะ ต้นกระชายนะคะพี่น้องขา มาค่ะกินข้าวด้วยกันจ้า ข้าวสวยร้อนๆกับพี่น้องขามาเด้อ นี่ ต้นเนี้ย
น่ะเก่งเอ้ยหนึ่งเหรอ
สองหนึ่งสองหนึ่ง
สองหนึ่ง
อืม
เราราคา
จอยตรวจ โมหบาน
โอ้ต้องโอ้ยเรื่องคะแนนเจริญได้หาได้
อืม
โอ้ยโอ้กันเมตตาเตอ
อืมมาเลยค่ะ
ลาเออโอ้ยางเตอ
อืม
ปริบัติ
มันเจ้าได้ใหญ่
เออ
หกบาย อืม มึงมีอยู่ พอทำคลิปแล้วนู่นนี่นั่นเข้าอ่ะ อืม ผัดไข่ ใช่อะผัดไข่ อืม มันใหญ่
ไหนหก
เจ้าเต้
อืม
กระเพนเราสามสิบบาท
อืม
เป็นเจ้าสามหกเนาะ คือจิ้มปืนไม่ไง เผ็น
โอ้ผมยังไม่ได้
อืม
ไง
อืม นั่นไง หั่นกระชายดะเลย อืม ปีกา วิ่งอะใจเหรอ อืม เปลือกกาไม่ขมเลย แต่พริกป่นเองยังไม่เผ็ดอีก อืม ปิงโปย ทมหอย ปิงโปยจะง่ายอย่างนี้สิ
ง่ายขนาดเหมือนจัง
อืม มันหยดจัง มาค่ะ
คุยกันเองนะ
เด็กอะไรอ่ะ
อาโมกเดนะ
เด็กใหญ่ หมูเด็กใหญ่ อืม ไม่มีน้ำวะ ล้างน้ำมาด้วย ไม่มีน้ำกินเลย ล้างน้ำให้แม่ด้วย อืม จวดดง
อืม
จะหึมเจ้าจัน
Ừ.
จะหึมเจ้าจัน
Ờ, tao tao.
ลงเขาเนาะ
Ừ. អាត្រូវច្រើនមួយអាដែលអាទីអស់នៅតែបា
อืม
ទីមកហើយហើយទៅមកត្រូវទីអស់ក្តារត្រូវមកនោះក៏ថាត្រូវច្រើន
อืม
បើគិតថាទីអីទីអស់ឡើងជាងអ្នកតាគួយទីតាំងពីច្រើនណាទីទៅទៅទីត្រូវទៅណា
ลงแบบเจ้าคลั่ง
Ừ.
อืม อืม อืมเนี่ย อืม
Ừ. អញ
อืมมันใจ
มันใส่
อืม
โยมไม่ออกมา
อืม
นี่หนึ่งยศ
อืม
เพื่อนยศที่จะไม่นักเคยสวมลวก
อืม อืม
โอ้
อืม
นี่อัน
อืม
โยมมาเลย อืมไอ้ได้
จึงได้อ่ะ อืม
นี่ไอ้
มาจ้ะ อืม เสื่อมโลกบานเท่าที่ใหญ่
อืม
อืม อืม อร่อย อืม อืม
เรียบร้อยค่ะ
ไม่ได้ย่างใหญ่
อืม
จิตดับเพลิง
อืม
คืนฟ้า อาเปียกา
เช้า
อืม อืม มีใครน่ารักกินลวกใหญ่
อืมแต่ในใหญ่ๆยังได้ลงไปเต้ ในลงไปเต้
อืม อืม ในอังเนี่ย อังเผา แอดฮะอังเผา อืมพอละอืม อืม อะไร อังเผาใหญ่ปะจังเผาแอดเลย ไม่สัตว์เอาอะเนาะ
อืม
ค่ะ โอเคค่ะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ